ครับ มีผู้เฒ่าบางท่านเด้อครับเด้อ บ่าวมีแนะนำส่องไฟไปถึงอีเกิ่งเลยพุ้น เห็นว่าไฟบ่าวมี เพราะฉะนั้นแล้ว มีผู้เฒ่าบอกว่า อีเกิ่งตอนทุ่มหนึ่งมันสิอยู่ประมาณเคิ่งหัวไปทางทิศตะวันตก บ่แม่นเด้อครับเด้อ ให้เข้าใจใหม่ อีเกิ่งหน่วยนี้ มันฮอกก็ขึ้นตี 2 กว่านี่ อยู่ทางทิศตะเวนออก คันแม่นตะเวนขึ้นก็ประมาณตอนประมาณ 2 โมงเช้าพี่น้อง ประมาณ 2 โมงเช้าครับ ผู้เฒ่าบางท่านก็ลืมมื้อลืมเว็น แต่ว่าเถียงเฮาว่า อีเกิ่งตอนทุ่มหนึ่งมันสิอยู่ทางพี้ ทางหลัง มันเป็นไปบ่ได้ มื้อแฮมมื้อเพ็งบ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่าบ่าวมีฮู้นี่มันเป็นสดๆ นี่ บ่าวมีออกมาตี 2 ประมาณ 17 นาที อีเกิ่งอยู่ส่ำประมาณ 2 โมงเช้า 2 โมงกว่านี่ อ่ะ ไป เดินกัน หาหนูหาปลาพี่น้องผม หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ หาหนูหาปลา หาอยากหากิน ไปลักยามแห้วเขาเจ้า มันดีดบ่ดีด เหมือนเดิมคือเก่า เอาเพิ่นเอาออกบ่ เฮ้ย ว่ามันดีดบ่หลังหนึ่ง ดีดนี่แม่ สาธุ ไป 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 ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน อันนี้อิหยังนี่ อันนี้อิหยัง ไป ตอนนี้เปิดไฟแจ้งได้ แต่ว่าคันใกล้ของเขาเปิดบ่ได้เด้อครับ ไฟแจ้งเด้อ พู้นน่ะลูกเขาพี่น้อง ตอนนี้ตี 2 กว่า ตี 2 17 นาทีพี่น้อง ตอนนี้ บ่สูนบ่แป้วเลย ไป แสดงว่าขนแดงบ่แล่นเด้นี่ คู่ปีมันแล่น ว่าห้างกระต่ายนำปะนะ ห้างแนวใดห้างกระต่าย ไป ยามบ้วงแล้วกะ ยามบ้วงแล้วกะซัลโวหนูอยู่กองเขา เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา EP แรก บ่เห็นบ่ถืก เอา อีหยังนี่พี่น้อง เอ้า นกตายก็มีว่ะ เพราะอีหยังพี่น้องบอกนี่เด้อนี่ ไข้หวัดนกเขาว่าแฮงระบาดพร้อมเด้ ไข้หวัดนกตอนนี้ ย้านพี่น้อง ไปจอบปากฮู ซัลโวปากฮูเลยพี่น้อง หมายนี่บ่หันบ่ถืกจักหลังพี่น้องผม ไปตะลุยซัลโวปลาแล้วก็ยามบ่วงทางพุ้นกัน ไปกับสมวกฮ้างเฮา หมานก็หมาน บ่หมานก็บ่หมาน สำหรับมื้อวานฟลุกได้ต้มเลย มื้อวานฟลุกได้ต้มเลย มื้อนี้บ่ โอ้ น้ำขุ่น เป็ดเล่นคักเด้นี่ ขุ่นมากพี่น้อง น้ำขุ่นมาก ไม้แรกเป็นจั่งใด สิหมานบ่ ใจก็อยากเอากระโพกซัลโวแล้วมันบ่มีปลาใหญ่พี่น้อง เริ่มร่อยหรอ เฮาก็เอาคู่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ จักสิมันยังมาแต่ไส โอ้ย บ่ทัน บ่ทัน ปลาค่อ ปลาค่อ ตัวพอดีต้มป่น บ่าวมีเรียนรู้มาว่ามือต้องไวพี่น้อง ถืกบ่ถืกอีกเรื่องหนึ่งนะ คันซั้นก็บ่มีโอกาสได้ซัลโวมันเลย มื้อนี้ตรงกับวันที่ 24 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งของบ่าวมีนั่นล่ะ แต่มันบ่เกี่ยวกับการหาอยากหากินบ่าวมีว่า โอ้ย เป็ดเล่นแบบขุ่นเบิดเลยพี่น้อง เป็ดเล่นขุ่นเบิดเลย เหลียวบ่เห็นตัวปลาเด้นี่ อยู่บ่อยู่พี่น้อง ไม้แรกดินี่ ว้าว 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 หมาน เอา ปลดก่อน ปลดก่อน ขุ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่อยู่ที่ว่ามันสิไปขึ้นไส อยู่ที่ว่ามันสิไปขึ้นไสโม่ไส <laughs> อยู่ที่ว่ามันสิไปจอดหม่องใดพี่น้อง ใหญ่อีหลีตัวนี้ แม่นตัวนี้อยู่บ่นี่ แม่นปลาบ่นี่ มันเลิก มันเลิก โอ้โห ตีขุ่นอยู่นี่บักใหญ่เลยอะ เอาจั่งใดดี สาธุ ขอให้พ้อตัวแน่แม่ สิว่าบ่าวมีตั๋ว พ้อตัวแน่แม่ ว้าว โอ้ย ลงน้ำเลิกซะเนาะ โอ้ นั่นตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง อุ้ย ตีขุ่นบักใหญ่เลย ตีขุ่นบักใหญ่เลย ได้ตัวนี้ตัวเดียวบ่าวมีพาเซาเลย ได้ตัวนี้ตัวเดียวบ่าวมีพาเซาเลย เดี๋ยวถ้าอดทนได้พี่น้อง บ่าวมีอดทนได้ ว่างหั้นกะจู้รูอยู่นี่ แล่นลง มันต้องอยู่นี่ละ เสียเลยพี่น้อง เอ้า พี่น้องบอกแหน่ว่ามันไปจั่งใดได้วะ มันน่าสิจู้รูอยู่เด้ แบบว่าเหลียวเบิ่งจั่งซี้ โอ้ย เสียเสยวะ เสียดายแท้วะ เหลือทางเดียวคือยามบ่วง คันยามบ่วงแล้วบ่ได้โต แปลว่าคลิปนี้บ่าวมีบ่สามารถสิลงให้พี่น้องเบิ่งได้เลยครับเด้อ โอ้โห โคตรงึด ไป ยามบ่วงพี่น้องผม บ่สนแล้ว ถ้าบ่ไหววะ ใส่ละ บ่วงข่อยก็ได้ หมายไว้อยู่นะ คือหมายไว้อยู่ บ่แม่นถืกหนูใหญ่แล้วบ่พี่น้องผม หือ บ่แม่นถืกหนูใหญ่แล้วบ่ เฮ้ย มาสร้างว่าแท้ เอ๊ะ ลืมหลังอยู่หั่น บ่เห็นหลังอยู่หั่น เดี๋ยวย้อนกลับมาเบิ่ง แปนคักปานนี้ เป็นตาตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องว่านี่ มันก็สิหนูเท้านี่ละ ถืกไป ยามให้สุดพี่น้อง บ่มีหลังถืก แต่ว่าเงียบผิดปกติอยู่เด้ คันเงียบแนวนี้ หนึ่งถืก สองบ่ถืกเลย คันเงียบแนวนี้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งยามคืนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งยามคืน หาปลาก็ยาก ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียว ใส่ละบ่วงข่อย ต้องอยู่แถวนี้ละ ขี้เก่าเขาเจ้าพี่น้อง พรานบ้วง พรานบ้วง หาง บ่ถืกเว้ยพี่น้อง คันนี้ก็บ่ถืก แต่ว่าพรานคู่หลังอยู่เด้ ไป ฝั่งนั้น ความบ่ย่อท้อเป็นของเฮา ขี้เก่าเขาเจ้า หมายขี้เก่าเขาเจ้า พี่น้องว่าสิได้บ่ มาลุ้นกัน มื้อนี้มันก็มีแต่ขวยหนูตัวพี่น้อง ฮอยเอาบักฮอยมากินใหม่ๆ อยู่นะ นั่นบักฮอย นี่ขวย หนูน้อยนั่นละ หนูขาต่ำอีหยังกะซ่างแล้ว แต่ไผสิเอิ้น แต่บ่าวมีคิดว่ามันเป็นตาได้อยู่เด้ เอ้า พี่น้องผม บ้วยเว้าเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะห่างอยู่นี่หรือเปล่าวะ แดดลงมา ก็หมานละพี่น้อง อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง คันฮ้องติดเหลืองบ่เอา อย่าฮ้อง เอา ส่ำนี้ก่อนพี่น้องผม ส่ำนี้ก่อน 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องผม หมาน ว้าว นี่แหละครับ บ่ได้หนูก็ได้กบ บ่ได้กบก็ได้ปลา บ่ได้ปลาก็ได้นก ต้องหากินหาอยาก ตี 2 กว่ามื้อนี้มา คุ้มค่าอยู่ คันซั่นแมวเอาไปกินนี่ลักษณะนี้ แมวมันหลายพี่น้อง แมวโพง แล้วก็เห็นมันหลาย มันน่าจะเอาไปกิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ติดเหลืองอีกแล้วกู